สวัสดีครับ รายการเรื่องมีอยู่ว่า ตอน บ้านหลังที่13 นพและเพื่อนอีก 6-7 คนชวนกันไปเที่ยวรีสอร์ทแห่งหนึ่ง บรรยากาศร่มรื่น และราคาถูก ซึ่งแยกบ้านเป็นหลังๆ มีหลากหลายสไตล์ บางหลังคู่กัน บางหลังอยู่เดี่ยวๆในป่าในเขา นพและเพื่อนๆตัดสินใจเลือกบ้านหมายเลข13 หลังที่อยู่ในป่าตรงกลางเขา เพราะจะได้เสียงดังได้ไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเขาได้เดินทางมาถึงที่พัก เตรียมจะเก็บสัมภาระและเข้าที่พัก บริเวณหน้าบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ทำให้บรรยากาศดูร่มรื่น นพได้เดินเข้าไปในที่พักและเปิดประตู ทุกคนต้องผงะกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า พัดลมเพดานกลางห้องร่วงตกลงมากลางบ้านเสียงดังสนั่น ทำเอาพวกเขาตกใจอย่างมาก แต่พวกเขาก็พยายามไม่คิดอะไร เพราะเพียงแค่อยากมาพักผ่อนเท่านั้น พอตกเย็นประมาณเวลา6 โมง เพื่อน3คนได้พากันเดินออกไปซื้อกับข้าวเพื่อมากินกันตอนเย็น ร้านอาหารอยู่ห่างจากที่พักออกไปประมาณ400 เมตร กลุ่มเพื่อนที่รออยู่ทางบ้านพัก ก็คิดสนุกอยากแกล้งเพื่อน ปิดไฟทั่วบ้านทำเป็นเหมือนไม่มีคนอยู่ 3คนที่เพิ่งกลับมารู้ว่าเพื่อนแกล้ง จึงค่อยๆเข้าไปแบบเงียบๆ ทั้งสองกลุ่มต่างคนต่างเงียบ แล้วจู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งร้องตะโกนดังลั่นออกมาว่า เฮ้ย เห็นคนลอยออกมาจากต้นไม้ว่ะ ตอนนั้นทุกคนเริ่มไม่สนุกแล้ว ทุกคนจึงมารวมตัวกันที่กลางบ้าน แล้วพูดถึงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนเดิมก็พูดย้ำแบบเดิมว่า เฮ้ย กูเห็นคนลอยออกมาจากต้นไม้จริงๆนะ เป็นผู้หญิงผมยาวๆอ่ะ ทุกคนต่างเริ่มกลัว จึงรีบไปอาบน้ำและรีบเข้านอนกัน คืนนั้นนพไม่ได้นอนเลย เพราะได้ยินแต่เสียงเคาะและขูดประตูหน้าต่างรอบๆบ้าน เช้ามานพจึงถามเพื่อนว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรกันหรือเปล่า ทุกคนไม่ตอบอะไร ได้แต่พยักหน้า ทั้งหมดจึงรีบเก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดในเช้าวันนั้น นพซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากบ้าน เขาปิดประตูแล้วหันหลังกลับเดินออกจากบ้าน นพได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นแว่วมาตามหลังด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ทำเอาขนที่คอนพลุกชัน เสียวสันหลังแวบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยกลับมาที่รีสอร์ทแห่งนี้อีกเลย